ใครที่กำลังมองหาที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองครับ แล้วก็เดินทางเข้าตัวใจกลางเมืองราชบุรีเนี่ยเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง วันนี้ผมมีแปลงนี้มาแนะนำครับ และแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ในตำบลหินกองครับ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี และที่สำคัญแปลงนี้มีเพื่อนบ้านเนี่ยมากกว่าร้อยหลังคาเรือนเลยทีเดียวครับ แปลงนี้เนื้อที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวา อยู่ในเขตของชุมชน แล้วก็มีพื้นที่เหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้าน แล้วนอกจากนั้นนะครับยังเหลือพื้นที่สำหรับทำการเกษตรได้ด้วยครับ แปลงนี้ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วด้วยครับ สำหรับแปลงนี้นะครับจะติดกับถนนสาธารณะสองด้านครับ โดยที่ด้านข้างจะเป็นถนนทางดินนะครับ ประมาณ สี่ เมตร ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตครับ ความกว้างประมาณ ห้า เมตร แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประปาเนี่ยมีให้เลือกถึง สอง เส้นเลย จะเป็นประปาภูมิภาคก็สามารถใช้ได้ครับหรือถ้าเกิดใครจะใช้ประปาของหมู่บ้านก็ใช้ได้เช่นกันครับ ด้านหน้านะครับจะติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ ตัวแปลงเราคือแปลงทางขวามือแปลงนี้นะครับ ตัวแปลงเนี่ยเราจะต่ำกว่าถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เพราะว่าพอเขาทำถนนคอนกรีตมาครับ ก็ยกระดับของตัวถนนเพิ่มขึ้นทำให้แปลงเนี่ยต่ำกว่าถนนคอนกรีต แต่ว่าด้านหลังของแปลงเราครับ จะเป็นเนินขึ้นไป อันเนี้ยจะเสมอกับถนนคอนกรีตด้านหน้าเลยนะ ก็จะมีแค่ส่วนบริเวณด้านหน้าที่ต่ำกว่านิดหน่อยครับ วันนี้ที่ผมพามาดูเป็นแปลง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวาครับ แปลงนี้ถนนสาธารณะสองด้าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีถึงสองแปลงครับ แปลงที่ติดกันอีกแปลงนึงเนี่ยก็เนื้อที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา นี่ครับสำหรับหมุดตัวนี้แหละเป็นหมุดที่แบ่งระหว่างสองแปลงที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับ ขวามือคือแปลงที่ผมพามาดูเมื่อกี้ติดถนนสาธารณะสองด้านครับ ส่วนทางซ้ายอันนี้ก็จะเป็นแปลง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา แปลงนี้ก็ติดกับเพื่อนบ้านครับ ตรงข้ามเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าเขาก็ทำเป็นสวนเกษตรครับ แล้วก็มีทำบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่ามีมิเตอร์ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของเพื่อนบ้านนะ แปลงนี้นะครับก็จะทำไร่ทำสวนนะครับ เหมือนกัน ที่นี่เขาก็จะนิยมทำไร่ครับ มีไร่มันสำปะหลัง มีปลูกผัก มีไร่อ้อยบ้างบางส่วนนะครับ ส่วนของข้างๆแปลงเราเนี่ยจะเป็นมันสำปะหลังครับ แต่แปลงเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เลยปลูกหญ้าเนี่ยให้วัวนะครับ เพราะว่าเจ้าของเองเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลนะครับ สาเหตุที่ขายเนี่ยก็เพราะว่าทางเจ้าของนะครับไม่ค่อยมีเวลามาดูแลด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ ไม่สบายนิดหน่อยนะครับ ก็เลยอยากจะใช้เงินตรงนี้นะครับในการรักษานะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูที่ดินของเราในแปลงนะครับ แปลงเราเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้เลยครับว่าจะต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็มาปรับถมได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนในแปลงของเรานะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่บอกว่าเป็นแปลงที่ มีปลูกหญ้าไว้ให้วัวนะครับ ก็เลยจะพื้นที่ก็จะโล่งๆอยู่ แล้วก็มีหญ้าขึ้นบ้างนะครับ แต่อันเนี้ยทางเจ้าของบอกมาแล้วครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเข้ามาดูแล้ววางมัดจำเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ให้คนเนี่ยมาปรับพื้นที่นะครับ ตัดหญ้าอะไรให้เรียบร้อย แล้วอย่างที่บอกครับว่าเรามีให้เลือกถึงสองแปลงด้วยกันครับ โดยที่แปลงแรกนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวา หน้ากว้างนะครับ สี่สิบห้า เมตร ความลึก ห้าสิบสาม เมตรครับ ส่วนอีกแปลงนึงครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตรครับ ความลึก ห้าสิบเก้า เมตร เนี่ยครับ แปลงนี้เราเข้ามาจากถนนลาดยางนะครับ เส้นของหมู่บ้านเนี่ยเพียงแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นครับ ก็ถึงกับแปลงแปลงนี้แล้ว ตลอดเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูถนนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งของแปลง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวากันครับ ถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับ จะมีความกว้างอยู่ประมาณ สี่ เมตรครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนที่เป็นถนนดินนะครับ แต่ว่าจะเห็นไหมครับมีเสาไฟฟ้าอยู่นะครับ อันเนี้ยเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีบ้านเรือนของผู้คนอยู่ด้านในด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างในแปลงของเราด้วยนะครับ เนี่ยครับเรามองย้อนกลับไปนะครับ ทางด้านขวามือของแปลงก็จะเห็นมีวิวภูเขาให้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ ที่เห็นนะครับ เราขึ้นเราเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวพื้นดินที่เราบอกไว้เมื่อกี้ครับ ว่ามันต่ำกว่าถนนเนี่ยก็เพียงแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวด้านหลังของแปลงเนี่ยมีความสูงเนี่ยเสมอถนนคอนกรีตด้านหน้าเลยครับ โดยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเนินขึ้นมานิดนึงนะครับ ของแปลงเราจะติดกับแปลงเพื่อนบ้านข้างหลังที่เขามีการล้อมรั้วเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จด้วยนะครับ โดยที่ทั้งสองแปลงนี้นะครับ มาในราคาเพียงแค่แปลงละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ทั้งสองแปลงเนี่ยราคาเท่ากันเลยครับ แล้วก็แปลงนี้ครับ เราเดินทางเนี่ย เข้า ตัวใจกลางนะครับ ตัวเมืองราชบุรีเนี่ยเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับ เพียงแค่ สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากแยกเจดีย์หักนะครับ เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรครับ แล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรครับ อันนี้ผมว่าจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถนัดทีมงานเข้ามาชมกันได้ทุกวันเลยนะครับ โดยที่สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามทีมงานได้ทุกคนเลยครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ